สวัสดีครับ วันนี้ผมเดี่ยวเชียงใหม่นะครับ รถมือ8นะครับ มีเจ้ามังกรทอง TFR ปี 2537 หรือ 1994 นะครับ มานำเสนอ นี่นะครับ เป็นผมนะครับผม นี่นะครับขายรถมือ8นะครับ มาดูตัวรถกันเลยนะครับ ตัวรถ สีสันดีนะครับ ค่อนข้างยังบางอยู่นะครับ นะครับ ลองดูภายใน นะครับแผงประตูด้านในทางขวาสวยนะครับ คอนโซลดีพวงมาลัยดีนะครับเบาะดีมีรอยตำหนินิดหน่อย ล้อแคปมีครบนะครับ บังแดดก็มีครบนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 นะครับ 48,551 โลนะครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ นะครับนี่ มาดูรอบๆตัวรถกันนะครับ รอบๆตัวรถก็บางๆนะครับ ล้อแม็กยางดีนะครับมีคิ้วสแตนเลสอยู่ครบเลยนะครับตรงรุ่นเลยนะครับ นะครับ ภาษี67นะครับ14 ตุลา 67นะครับ ครับผม นี่ครับแผงประตูด้านซ้ายนะครับ สวยนะครับ หลังคาสวยนะครับสติ๊กเกอร์โอเคมีทั้งสองจุดนะครับ บอลกระบะสวยนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับรอนไม่ยุบเลยนะครับ นี่นะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ บังฝุ่นมีครบทั้ง4ล้อนะครับช่วงล่างดี นะครับผม รถขับดีนะครับ นะครับผม เรามา ดูหัวเครื่องกันนะครับ นี่นะครับหัวเครื่องสติ๊กเกอร์ฝากระโปรงอยู่ครบนะครับกันร้อนเดิมๆนะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เป็นเดิมๆเลยซอกสันตะเข็บดีนะครับผม เพจเดิมนะครับถูกไม่แกะนะครับผม เครื่องหม้อน้ำอยู่ครบ เครื่อง90แรงม้านะครับ ท่อมูลน้ำมันนะครับ เครื่องไม่มีร้อนไม่มีไอ นะครับ ระบบน้ำ นิ่งๆนะครับ นี่นะครับ ทางใจสบายนะครับ ท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับตามเบอร์นี้เลยครับ ราคาคันนี้นะครับ 89,000 บาทนะครับ ต่างจังหวัดมีบริการส่งนะครับผม มัดจำกับผมได้รถแน่นอนนะครับ ผมขายจริงผมส่งจริงเครดิตชัดเจนเดี่ยวเชียงใหม่นะครับ อยู่ที่ตำบลหนองแยงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ นี่นะครับนี่ก็ยังขายอยู่นะครับ 89,000 บาทเหมือนกันนะครับสตาร์ด้านะครับและ 87 แรงม้าคันนะครับ 79,000 บาทนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาดูแล้วฝากกดติดตามด้วยผมมีรถยุค 90 เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ราคาหลักหมื่นนะครับ ถึงแสนกว่าบาท ตามสภาพเนื้องานนะครับผม ก็สอบถามเข้ามาได้เลย 89,000 บาทนะครับหรือแอดไลน์ที่เบอร์โทร 0891818808 หรือ Facebook เดี่ยวเชียงใหม่นะครับผม ขอบคุณครับ